และคลิปนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์กราฟ Ethereum นะครับประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะครับก็จะมีอัปเดตยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิชจาก iPitch Studio Channel นะครับโอเคคลิปนี้นะครับก็ไปอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับก็มีอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะของตัวกราฟ Ethereum นะครับเพราะว่ากราฟมันเฉลยออกมาแนวทางที่เราต้องการเลยนะครับอ่ะหน้าจอผมนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นกราฟเดิมที่ได้ทำการตี เป็นช่องๆไว้เนาะช่องบนเนี่ยคืออยากจะขายเนาะขายข้างบนนี้ช่องข้างล่างนี่คือรอซื้อนะครับก็มันก็วิ่งเข้าไปอยู่ในโซนที่อยากจะขายแล้วนะครับซึ่งก็ได้ขายไปบางส่วนแล้วนะครับจริงๆผมขายไป ยังไม่ครบทั้งหมดนะครับเพราะว่าที่ขุดมาเนาะมันก็ มีแค่ส่วนหนึ่งนะพอมันแตะตรง 2,400 นะก็คือยอดเดิมของตัว ไฮเก่าของ Time Frame Day แล้วกันนะ2,400 นิดๆนะครับผมก็กดขายออกมาก่อนนะครับทีนี้คิดว่านะครับในคลิปที่แล้วบอกไปแล้วนะว่ามันน่าจะต้องมีชนตรงนี้นะมันต้องมีอาการนะแล้วมันก็มีอาการหนักเลยนะ <laughs> เนี่ยนะเพื่อนๆก็ดูนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยวผมเปิดเป็น time frame day นะครับ time frame day เนี่ยคือมันพุ่งขึ้นไปเนาะแล้วมันก็เหลือแค่เป็นไส้เองนะครับก็คือมันโดนทุบพรืดลงมาค่อนข้างเยอะเนาะคือ time frame day เนี่ยมองว่าอย่างนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้แย่มากนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เข้าไปเทสก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มพลังสะสมฐานนะครับแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปถ้าเรามองอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้นะก็คือตัว Sto เนี่ยมันเริ่มหักหัวลงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อเข้ามาอีกนะครับมีข่าวดีๆเข้ามาเพิ่มหรืออะไรเงี้ยครับก็อาจจะทำให้ Sto เนี่ยมันกระเด็นกระดอนอยู่บนนี้นะครับดึงดึงดึงอยู่ตรงนี้นะครับราคามันก็อาจจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอันนี้เดาเอานะเนี่ยนะเป็นคล้ายๆอย่าให้เป็นแท่งนี้นะ <laughs> เอาเป็นคล้ายๆช่วงตรงนี้ดีกว่า โอ้อันนี้ Sto นี่บินตลอดเลยนะเดี๋ยวนะ เอาโซนตรงนี้แล้วกันเนาะ พลืดลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็สะสมพลังแล้วกันนะแล้วก็ เนี่ย Sto มันก็หักลงมานิดๆหน่อยๆแล้วก็พุ่งขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยให้สังเกตอย่างนี้นะครับผมเองก็เริ่มหวั่นใจเนาะเพราะว่าตัว volume แล้วกันเนาะมันค่อนข้างเบาบางเนาะโซนนี้นะ เขียวได้6แท่งนะแท่งนี้เริ่มแดงแล้วเนาะทีนี้ มันแบบ volume แท่งมันไม่ค่อยสูงนะครับอย่างช่วงพวกอย่างที่มันขึ้นอยู่ตลอดเนี่ยแท่งมันค่อนข้างสูงแล้วกันนะ แต่โซนตรงนี้นะมันก็ยังดูแบบ สูงขึ้นมาบางอันนิดหน่อยเองนะครับเนี่ยนะก็อาจจะ ต้องระมัดระวังแล้วกันเนาะ แท่งนี้พรืดขึ้นไปแล้วโดนทุบกลับลงมาเนาะอ่ะอันนี้คือ time frame day เนาะแผนการของผมเองก็คือ รอก่อนนะครับ ตรงนี้นะยังรออยู่นะเพราะว่ายังไม่อยู่ในโซนที่ผมวางไว้นะครับแต่ว่าแนวโน้มนะเหมือนจะดีนะลงมาละเริ่มลงมานะครับก็คือจริงๆผมรอให้ time frame 4 ชั่วโมงนี่แหละมันมีการย่อตัวนะครับซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ามันย่อตัวเนี่ยมันหล่นลงไปได้ขนาดไหนนะครับ <laughs> โอเคนี่นะ ก็เดี๋ยวผมจะลองตีเส้นอันใหม่แล้วกันนะครับเมื่อวานเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปอีกหนึ่งขยักนะครับไปอยู่ในโซนที่เราวางไว้นั่นแหละ เนี่ยนะ อันนี้นะผมตี เรียบร้อยก็ ถ้าอย่างราคาตอนนี้เนาะก็คือตัวไส้หางมันเนี่ยมาจิ้มจุด 38.2% แล้วนะครับ ก็คือผมก็ยังไม่ซื้อนะเพราะว่าอย่างนี้สโตมันยังลงมาไม่สุดนะคิดว่ามันอาจจะมีแท่งแดงอีกสักแท่งหนึ่งหรืออาจจะเด้งขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ แดงลงมาอีกหนึ่งแท่งยาวๆอะไรเงี้ยนะ คิดว่างั้นนะครับถ้าดูจากทำนายจากตัวสโตประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดานะครับ ตามสไตล์ผมนะครับกาวๆนิดนึงนะ <laughs> อ่ะเนี่ยนะจริงๆก็ถามว่าเข้าได้ไหมก็คือเข้าได้นะถ้าจะ เข้าซื้อราคาตรงนี้เนาะแต่แนะนำเหมือนเดิมนะรอสโตผงกหัวขึ้นมาจะ safe กว่านะครับ เราจะได้แบบมั่นใจนะว่าเอ้ยมันไปถูกทิศแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าอันนี้มันยังลงไม่สุดนะ เหมือนขึ้นก็ต้องรอให้มันขึ้นสุดก่อนนะเราถึงจะวัดเป้าจริงๆนะครับอันนี้นะผมว่ามันเริ่มจะขึ้นสุดแล้วแหละนะคิดว่าต้องสุดแล้วล่ะ ก็มาวัดเป้าในการลงนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ขึ้นสุดจริงๆก็ได้นะครับบางทีมันแย่ตรงนี้มาปุ๊บแล้วมันอาจจะเด้งขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมแนะนำว่า จุดตรงนี้นะเป็นจุดที่แบบสำคัญแล้วกันคือถ้าเรามองเป็นภาพ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราเทรดเป็น time frame ใหญ่เข้าอาจจะไม่ได้ไม้ใหญ่มากเนี่ยก็คือเข้าได้ตรงนี้นะครับเผื่อมันเด้งขึ้นแต่ในมุมผมมันไม่น่าจะเด้งขึ้นนะมันน่าจะเด้งลง คืออาจจะไปซื้ออีกทีหนึ่งตรงโซนนี่แหละ 1,980 นะครับหรือว่าประมาณตีว่า 2,000 นะครับก็จะ safe กว่านะครับ หรือมารอเหมือนผมเลยนะครับแท่งใหญ่ๆตรงนี้นะครับที่ผมวางเป็นโซนไว้เนี่ยก็คือเข้าซื้อในโซนช่วงต่ำกว่า 1,980 ลงมานะครับอยู่ในช่วง 1,800 1,900 แล้วกันนะในช่วงนี้แหละนะครับก็เป็นจุดที่ผมว่าน่าจะเข้าซื้อแล้วน่าจะมีความ safe กว่านะครับกรณีที่มัน พุ่งพรวดหล่นลงไปมากๆเกินเนี่ยก็อาจจะไม่บาดเจ็บเยอะประมาณนี้แหละนะครับคือมันขึ้นมาเยอะเนาะ space ในการย่อเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะเป็นหลายร้อยดอลลาร์นะครับก็เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ โอเค time frame 4ผมอัปเดตประมาณนี้นะ4 ชั่วโมงนะลบทิ้งนะครับก็มาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเรามองในตอนนี้นะครับ อันนี้คือย่อยลงมานะครับ ก็คือใครเล่นเป็น time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ <coughs> ต้องลุ้นแล้วนะครับ ลุ้นที่ผมว่าเนี่ยก็คืออย่างนี้นะครับ มองเป็นลูกคลื่นลูกคลื่นนี้นะครับ มันย่อมาถึงจุดที่ควรจะเข้าซื้อแล้วนะครับ คิดว่าถ้าเกิดว่า มองแค่จุดตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดล่างสุดในการลงแล้วนะครับ คือถ้าเราเทรดอยู่ใน time frame ไหนเนี่ยแนะนำว่าก็เทรด time frame นั้นไปเรื่อยๆแหละนะ อย่างถ้าเกิดใครเล่นเป็น time frame 1ชั่วโมง จุดนี้เนี่ยถ้าเป็นผมผมจะเข้าซื้อแล้วนะครับ ก็คือซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็รอลุ้นให้มันเด้งมันเด้งขึ้นไปอาจจะ ผ่านหรือไม่ผ่าน high เดิมนะครับ ถ้าผ่าน high เดิมแล้วก็เฮ่นึกออกไหมครับ ก็จะได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ามันไม่ผ่าน high เดิมเนี่ย ก็อาจจะ ก็ต้องมาคอยดูพิจารณาทรงไอตัว Sto ตรงนี้นะครับว่าพอมันขึ้นไป overbought แล้วเนี่ยมันทำ high ใหม่ไหม ถ้ามันไม่ได้ทำ high ใหม่เนาะก็อาจจะพิจารณาขายในโซนที่เป็น ช่วงแถวตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยช่วง 2003 อะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้นะไม่รู้ว่ามันลงสุดแล้วหรือเปล่านะครับ บางทีมันขึ้นหลอก คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ขึ้นจริงนะครับ มันขึ้นไปหลอกไป test อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เพื่อเป็นการลงต่อนะครับ ก็ให้มอง ไกลๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมองในมุมผมมองใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องลงมาโซนตรงเนี้ย ผมจะซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดการเสียทรงของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดมันลงไปลึกตรงนี้นะ ก็คือมันทำ low นะครับ ก็คือมี new low เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะ พิจารณาเนาะไปอยู่ในโซนนี้เลย1,900นะ โซน1,900ก็จะมีความ strong มากขึ้นนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้ง 2 ส่วนนะครับ ถ้าเกิดใคร เทรดเป็น time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็คิดเยอะๆนิดนึงก็ให้เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ ไม่ขึ้นก็เลย ไม่ขึ้นก็ขึ้นไปเลยนะ ไม่งั้นก็ถ้าร่วงเนี่ยก็ร่วงหนักไปเลยนะ ก็บาดเจ็บหน่อย แต่ก็น่าจะคุ้มเสี่ยงนะครับโซนนี้นะ <laughs> เนี่ยนะ ช่วงนี้แหละน่าจะเข้าได้อยู่ แต่ก็ต้องลุ้นนะ อย่าให้มันทำหลุด 2,100 นะครับ ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ เสร็จโกนะ <laughs> เนี่ยนะไปรอ 1,900 ได้เลยนะ โอเค อ่ะ มาอัปเดต time frame 15 นาทีนะครับ อันนี้สำหรับสายนักซิ่งอย่างผมนะครับ ก็ time frame 15 เนี่ยก็ ถ้านับเต็มลูกคลื่นเนาะก็จะเหมือน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เอาเป็นว่าเทรด mindset เดียวกันนะครับกับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าใครมองเป็น time frame 5 นาทีนะครับ เล่น 5 นาทีเนี่ยเสียทรงแน่นอนแล้วนะครับ เราก็มาตีกราฟนิดนึงนะครับ ตีเล่นๆนะ โอเค อันนี้นะครับ ลองเพื่อนลองพิจารณาดูโซนตรงนี้นะครับ ก็คือพอเราตี time frame 5 นาทีเนาะ มันก็ มันเสียทรงตรงที่ว่ามันหลุด 2,300 มานะครับพอหล่นจาก 2,300 เนี่ยถ้าเราตีกราฟตรงนี้เนี่ยโซนที่ขายโซนแรกนะครับก็คือ 2,229 นี่แหละนะครับจริงๆถ้าเราดูตามกราฟที่มันเฉลยมาเนาะอันนี้มาตีทีหลังเนาะมันก็พูดได้นะ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาบรรยายตามนี้แล้วกันเนาะ พอตีเนี่ยเป้าตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมาเกาะอยู่ตรงเส้น 2,229 นะครับอาจจะเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเป็นไปตาม ทฤษฎีก็ว่ากันไปเนาะทีนี้นะครับมันไหลลงมาเนาะในความรู้สึกผมนะมันยังไงเนี่ยมันน่าจะมาลงมาเทส 2,100 นี่แหละนะครับก็คือเป็นเป้าการลงของ time frame 5 นาทีนะครับเนี่ยนะ ซึ่งทุกอย่างนะถ้าเกิดเอามาคิดประมวลผลซ้อนทับกันทุกอย่างนะครับแนวโน้มนะครับที่ผมวางไว้นะครับก็คือเหมือนเดิมนะ ลบอันนี้ทิ้งนะครับก็คือผมคิดว่านะครับเป้าการลงเนี่ยจะต้องอยู่ในโซน 2,100 นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป้าการลงอันแรกเนี่ย 2,100 ถ้าเกิดมันต่อสู้แล้วมันกลับมาชนะนะครับมันก็จะมีโอกาสในการขึ้นต่อไปได้อีกนะครับอันนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันต่อสู้แล้วมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ให้มารอโซนนี้เลยนะครับก็คือ 1,900 ก็สรุปท้ายคลิปนะครับผมขอ สรุปที่อัปเดตวันนี้นะครับคือกราฟมันเฉลยแล้วเนาะก็คือมันชนตรง 2,400 นะครับแล้วก็เกิดอาการนะครับมีอาการแบบเป๋แล้วกันเนาะพิการเลยแหละร่วงลงมานะครับทีนี้เนี่ยเรามาวัดเป้าใน time frame 5 นาทีนะครับ5 นาทีเนี่ย time frame มันก็ดูค่อนข้างเล็กนะแต่ว่าก็เป็นเป้าอันหนึ่งนะครับที่เอามาประกอบการตัดสินใจได้นะครับซึ่งพอวัดเป้ามาแล้วเนี่ยมันอยู่ในโซนอันเดิมที่เราวางกันไว้นั่นแหละนะครับก็คือ อยู่ที่ 2,100 นะครับเป้าแรกนะครับแล้วก็อีกเป้าหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 1,900 นะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่ไม่ได้เล่นพวก leverage หรือว่าเป็นพวก future นะครับก็อาจจะรอเข้าซื้อเนี่ยก็อยู่ตรงแนว 2,100 ก็น่าจะมีความ safe นะครับประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมันไหลพืชต่อนะก็ไปรอที่ 1,900 ประมาณนี้เนาะ ก็ โซนนี้ก็น่าสนใจนะทั้ง2โซนนะครับทีนี้ถ้าเกิดใครเป็นสายขุดเหมือนกับผมเนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิธีลดความเสี่ยงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมันดูเป็นเหมือนขาลงมาแล้วนะครับก็อาจจะใช้วิธี short นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนนะครับก็ short ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ตามที่เรา รับความเสี่ยงได้แล้วก็อาจจะพอ short เสร็จแล้วถ้าเกิดสัญญาณมันมามันเกิดผงกหัวขึ้นมาใกล้ๆในโซนที่เรา short เนี่ยก็อาจจะปิดสัญญาณนั้นนะครับก็อย่าลืมไปปิดกันด้วยนะ โอเคอัปเดตก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็หรือว่ามีอะไรแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นมาแชร์ไอเดียในความรู้สึกของผมนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยตลาดมันดูแบบมีความหลังจากที่มันอึมครึมนะ มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ มันก็ย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะเนาะ ก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อแหละ <laughs> โอเค อ่ะใครมีไอเดียอะไรนะ อย่าลืมนะครับ มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค ก็ท้ายคลิปนะ ฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายเคส rig ขายแท่น rig นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร สนใจจะให้ประกอบให้นะครับ ก็ติดต่อมาทางเพจ PT Computer ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม